นักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่น สิบ อันดับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นางสาวณัฐมนชะเพียรรำ ผลการเรียนเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ เฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นางสาวรุ่งรัตน์นบรำ สามจุดเก้าเก้า นายสุพนัทรัตนปานี สามจุดเก้าแปด นางสาวนันทิการรอบแคว้น สามจุดเก้าแปด นางสาวรุจีรัตน์การรำ สามจุดเก้าเจ็ด นางสาวทิพวรรณชูจันทร์ สามจุดเก้าห้า นางสาวธีรนาถกุยรำ สามจุดเก้าสี่ นายสอนรามพันศรี สามจุดเก้าสี่ นายธินพัฒน์เจริญรำ สามจุดเก้าสอง นางสาวนันทิวาเจ๊กมี สามจุดเก้าศูนย์ นางสาวอริสราประเสริฐจันทึก สามจุดเก้าศูนย์ นางสาวธนารีอาญาเมือง สามจุดแปดเก้า และนางสาวยานิสาห่วง สามจุดแปดหก นักเรียนที่มีความประพฤติดีและมีจิตสาธารณะทำประโยชน์เพื่อสังคม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธีทวัฒน์เดือนแจ้งรำ นายธีรพัฒน์พิลาพันธ์ นายอนุสรณ์บำเพ็ญเพียร นายอวิรุธรัตนธรรมนิมิตร นางสาวสกาวใจการรำ นางสาวแพรวไพลินสุรินทราบูรณ์ นายพาทิตวิชัยรำ นางสาวปรยาอินประโคน นายปรเมศกุสะรำ นางสาววิภาดาอโรคา นางสาวรสาขนายรำ นางสาวทิพวรรณชูจันทร์ นายคงยุทธนาคะอิน นางสาวพัตราพันศรี นางสาวนฤมลสมใจ นายธนากรชัยสุวรรณ นายสุภฤกษ์กุศิรำ นางสาวสุนิสาจริตรำ นายชานนท์เจริญรำ นางสาวพราวพิมลกะชิรำ นางสาวชลดาวงคำมา และนางสาวสลินทิพย์นุเรศรำ ลำดับต่อไป จะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้แก่นักศึกษา ที่ผ่านการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิริศพลกระมลมานิตสาขาศิลปศึกษา นายจักรากระดานลาดคณิตศาสตร์ นางสาวพีรดาสมบูรณ์คณิตศาสตร์ นางสาวสุภาวดีมนตรีประถมดนตรีศึกษา นายชัยวัฒน์เจริญรำเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ นางสาวพิมพิสากิรำนาฏศิลป์ นางสาวอุบลวรรณใยสูบพละศึกษา นายอาทิตย์สาลางามพละศึกษา นางสาวมุกรินกะรำฟิสิกส์ นางสาวศรีไพรเจริญรำฟิสิกส์ นางสาววรรณพรแก้ววิเชียรภาษาไทย นางสาวสวลักษณ์เพียรเสมอภาษาไทย นายชาญวิทย์ต่างประโคนภาษาอังกฤษ นางสาวนรพันธ์ช่างประดิษฐ์ภาษาอังกฤษ นางสาวเกตวรินทร์แจ้งประจักษ์วิทยาศาสตร์ทั่วไป นางสาวชนันทิดาคลองงามวิทยาศาสตร์ทั่วไป นายปวรปรัชสังคุ้มสุวรรณสังคมศึกษา นางสาวธรรมสามุมทองสังคมศึกษา นายชิติพัฒน์พรหมบุตรเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ นางสาวคนึงนิตวิโสรัมบรรณรักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ และนางสาวสุภาวดีชอบรำชีววิทยา
เรียนท่านผู้อำนวยการจินดากรองทองประธานในพิธีข้าพเจ้านายวุฒิศักดิ์เจริญสิริตำแหน่งครูโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมขอเบิกตัวนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนห้วยราชพิทยาคมดังรายนามต่อไปนี้ นายสอนรามพันศรี นายเมธีมั่นยืน นายธนกฤษน้อยหอม นายธินพัฒน์เจริญรำ นายสุพนัทรัตนปานี นายก้องภพน้อยพลี นายธนพัฒน์แก้วสีใส นายสุรพจน์ชุมพลชัย นางสาวนิชาเกลียวทอง นางสาวรักษาขนายรำ นางสาวสิริญญาบวรรำ นางสาวนันทนาถิ่นฐาน นางสาวรุ่งรัตน์นบรำ นางสาวนันทิการรอบแคว้น นางสาวนภัสสรการรำ นางสาวมันธนาจรันรำ นางสาวทิพวรรณชูจันทร์ นางสาวสุดารัตน์นาคงาม นางสาวอาริสราประเสริฐจันทึก นางสาวธีรนาถกุยรำ นางสาวสุชาวลีเร่ครอง นางสาวสัสิการกันรำ นางสาวจัญญพรชัยสุวรรณ นางสาวชุติการวรรณจรูน นางสาวอาลิสาสิริประโคน นางสาวรุจิรัตน์การรำ นางสาวสุกัญญาสารรำ นางสาวยานิสาหงสมศรี นายอนุชิตนิลคร นางสาวเขมิกาดวงประเพง นางสาวทิตยาอาทวีกูล นางสาวนันทิวาเจ๊กมี นางสาวปฏิตาวรรณเจริญ นางสาวประภัสรานครรำ นางสาวอภิญญาอมรรำ นายคงยุทธนาคอิน นางสาวรุ่งทิวาดีโสภา นางสาววาสนาชัยเขต นางสาวปาริชาติสิริพงศ์ นางสาวกนกวรรณทิพโพธ นางสาวสุชาวดีทวิงรำ นางสาวจารุวรรณอยู่รำ นางสาวกนกวรรณเมฆมน นางสาวเกวลีชสนรำ นางสาวกนิษฐานารารำ นางสาวประภาวีณเรืองรำ นางสาวพลอยคำวิชัย นางสาวอภิสรากิรำ นางสาวนฤมลนิเรืองรำ นางสาวยานิสาห่วง นางสาวนภัสสรเทวารำ นางสาวปนัดดาธุรารำ นางสาวสุพิตาเจริญรำ นางสาวพิมมาดาบริรัตน์ นางสาวกุลจิราประจันบาน นายประกรณ์อโรคา นายพิพัฒน์พันศรี นายวีรยุทธสุภากาดี นายสุภนัยจำปายศ นางสาวจิรพิยาพิเพ็ง นางสาวยานิสากันประโคน นางสาวณัฐฐาร่มโพชื่น นางสาวณัฐนรีเจียมรำ นางสาวธนารีอายาเมือง นางสาวปานิสาใจตรง นางสาวพัชชาของเมืองปัก นางสาวพัสตราพันศรี นางสาวรจนาจอยรำ นางสาววริษาลิ้นทอง นางสาวสุภัตราแสงแก้ว นางสาวสุพัชชาจารุสาร นายสรศักดิ์สุวรรณรำ นายสมเกียรติเจริญรำ นายรัชตะอยู่แจ้ง นายธนากรชัยสุวรรณ นายสรศักดิ์เจริญรำ นางสาวสุภากรมงคลดี นางสาวภัทรนันท์บุญจานุทัศน์ นางสาวณัฐิชาธรารำ นางสาวกัลยวัฒน์แก้วมาศ นางสาวแสงระวีเชียงรำ นางสาวกนิษฐาจริตรำ นางสาวนฤมลสมใจ นางสาวภัทรพรพลเลื่อย นางสาวคนึงนิดรอบแคว้น นางสาวธัญญาจริตรำ นางสาวบัญชรลักษณ์จแรบรำ นางสาวมนทิชาคลีรำ นางสาวธนิฐาคำภริยา นายจักรพลชงรำ นายปริญญาวันนา นายปวริศองค์วารำ นายวุฒิไกรสำราญกาย นางสาวกันนิกานพรำ นางสาวเปรมฤทัยนรินทร์รำ นางสาวภริดาการรำ นางสาววิราสินีธุรารำ นางสาวอัญชิสาภาคเดียว นางสาวแอรินกันเนอร์ นางสาวสรัญญาวงเพ็ง นางสาวทันชนกจัดรำ นางสาวทิพาพรอนันต์รำ นายจุลจักรทองชู นายชัดพงษ์กันรำ นายพานุพงษ์ชุมพลวงศ์ นายพิสิทธิพลศรีสุข นางสาวจันวลัยชัยสุวรรณ นางสาวโคมพัฒน์ปลื้มกมล นายยานพัฒน์นุกิจรำ นายสุภฤกษ์กุศิรำ นายวิชัยชาญกับแก้ว นายศักดิ์พันธ์พัฒนาไพบูลย์ศักดิ์ นางสาวณัชนนท์การรำ นางสาวเมธาวีการเพียร นายเทพทัศน์พระเรืองรำ นายธนกรบุรพกิจ นายวรนันท์เดือนแจ้งรำ นายอัศดาวุฒิอุไรพันธ์ นางสาวจัญญพรสนิทสนม นางสาวณัชชาพัฒน์อาญาเมือง นางสาวณัฐฐาสมสร้อย นางสาวดวงกมลยารำ นางสาวทิติการเกือบรำ นางสาวปวีนาบุญศรี นางสาววันวิสาเกิดบุตร นางสาวสุนิสาจริตรำ นางสาวสุภาวดีจริตรำ นางสาวอมรรัตน์กกรำ นายชัชวาลสุภาพงศ์ นางสาวนภัสพรการรำ นางสาวนลินทิพย์นรีรำ นางสาวอาริรัตน์พรหมสวัสดิ์ นางสาวอนัญญาศรีมาตา นายชานนท์เจริญรำ นางสาวเพิ่มทรัพย์ชรารัตน์ นายธนโชติปานทอง นายมงคลยมรำ นายศิรวัฒน์วาหารำ นางสาวจันทราอินทรกำแหง นางสาวณัฐธิดาศักดิ์สายพร นางสาวปาริฉัตรธรรมธุระ นางสาวพราวพิมลกชิรำ นางสาวอริสาสงัดรำ นางสาวกนกวรรณวิสุตรการ นายธนาทิพย์เครือจันทร์ นางสาวฐานิดานุยืนรำ นายพานุกล้าหาญ นางสาวเบญญาภาแสวงนาม นางสาวสลินทิพย์นุเรศรำ นายพงพิพัฒน์เชียงรำ นายพีรพัฒน์กระสังรำ นายสันทภาพจโรรำ นายภูผานเรรำ นายวุฒิชัยรักธรรม นายนรานายวรากรนาเวรัม นางสาวชลดาวงคำมา นางสาวปรารถนาแก้วยงกฎ นางสาวสัสิชาศัตรูพินาศ และนายวันพุธแกมรำ
เรียนท่านผู้อำนวยการจินดากรองทอง ท่านประธานในพิธี ข้าพเจ้านางสาวอิสราพรหงทัพ ตำแหน่งครูโรงเรียนห้วยราชพิทยาคม ขอเบิกตัวนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม ดังรายนามต่อไปนี้ นายชนาทิพย์ขาวผ่อง นายธีทวัฒน์เดือนแจ้งรำ นายพานุวัฒน์พึ่งโพ นายวรโชตินิกรรำ นายสุภกรนิเรืองรำ นายสุรชัยทะเกิงสุข นางสาวกันกนิษฐ์โกภา นางสาวการธิดากะรำ นางสาวชุติมนแสงนรินทร์ นางสาวทิติมาภูครองทุ่ง นางสาวณัฐนิชากิชัยรำ นางสาวณัฐธิดาชะเทียนรำ นางสาวณัฐมนชะเทียนรำ นางสาวทิพานันกาลสิรำ นางสาวธนพรพระโรงรำ นางสาวธัญชนกปัจจังคฐานัง นางสาวพลอยไพลินฉลาดเลิศ นางสาวพิจิตราชัยเพชร นางสาวพรรวีเจริญรำ นางสาวพนิตาชาญประโคน นางสาวโยสิตาประจันบาน นางสาวรุ่งฤดีสังคง นางสาวศิราวันจิตประสงค์ นางสาวสิริวิมลนรารำ นางสาวสุพิชาสุมรำ นางสาวอลีนาสมิธ นางสาวสุภัตราแก้วหาน นายธีรพัฒน์พิลาพันธ์ นายเฉลิมชัยจันกรรม นายจิรพัฒน์เจริญรำ นายจิราทัศน์มั่นคง นายสุพนัสสุขหลอม นายชัดพิสิทธิ์โกติรำ นายพงศธรทิพย์สมบัติ นายพัศกรกันรำ นายพาดลขนายรำ นายยศพลจิตรำ นายวิริพลกึมรำ นายวุฒิชัยสิงหา นายสหรัฐกองรำ นายสิงหราชช่างเกวียน นายอนุสรณ์บำเพ็ญเพียร นายอวิรุธรัตนธรรมนิมิต นางสาวณัฐรัตน์โสภาพ นางสาวกิติมานิพันรำ นางสาวจินจุธาการะรำ นางสาวชบายเงินบำเรอสง นางสาวชมพูนุชการรำ นางสาวณัชยาดาดวงทวี นางสาวนิชาพรการรำ นางสาวทัศนีวงทัศนะ นางสาวนภัสสรโจมรำ นางสาวปาลิตาเพลิดกมล นางสาวปิยมาศแปลกรำ นางสาวพันนภายายิรำ นางสาวพิมพกาโรจน์สิริทรัพย์ นางสาวภัทรนันท์จาริรำ นางสาวภัทรพรคงควร นางสาวลภัสดาอุสารำ นางสาววรัญญาบุญมาก นางสาวสิตางพักสอน นางสาวณัฐนรีฉัตรพันธ์ นายชัยวัฒน์จะเชือนรำ นายณัฐภูมินุเรศรำ นายธนโชติแจ่มรำ นายธนกฤษนุกรรำ นายธีรเดชการำ นายนนทกรสุมหิรัง นายพีรพัฒน์สมร นายรัชชานนท์ขจีฟ้า นายสุกลวัฒน์ขิรำ นายอนุชาปรินแคน นางสาวกวินาถยาจิต นางสาวกัลยากรสุริยกรกุล นางสาวดานิกาจะเรืองรำ นางสาวทิพาพรนิทุรำ นางสาวแพรวไพลินสุรินทราบูรณ์ นางสาววรัญญาเพ็งประโคน นางสาวกันนิกาโฉงงาม นางสาวสกาวใจจริตรำ นางสาวอภิรมยาศรีพรหม นางสาวธิยาดานิเลิศรำ นายกุลนาถกล้าหาญ นายจตุรงค์กึมรำ นายจิรพัฒน์สร้อยจันทร์ นายธนงเดชนวลใส นายธนกรสิทธกสิกร นายทิติศักดิ์บุญมี นายปิยพงษ์คำแสง นายพาทิตวิชัยรำ นายศิรวิทย์ใจมน นายอาทิตย์ยุนิรำ นายอเนกสาระรำ นางสาวกนิกาสุหิรัน นางสาวการพิชาบุญรำ นางสาวณัฐนิชาหมันตะลุง นางสาวทันศินีปลื้มกมล นางสาวพิมประพัฒน์บรรดาดี นาง นางสาวพิมรพัฒน์บรรดาดี นางสาวพนาวันประจันบาน นางสาวภัทรธิดาสิริพงศ์ นางสาวศิรพัฒน์สอนสิริม่วง นางสาวอริสาขจีฟ้า นางสาวกาญจนาพยัคฆ์ฤทธิ์ นางสาวปรายาอินประโคน นางสาวพิมพิชาผู้มีศักดิ์ นางสาวเพียงฟ้าบุญแจก นายเกษมศักดิ์สายพราว นายปรเมศกุศรัง นายพยุงศักดิ์เพชรจำรัส นายยศกรพรหมจันทร์ นายราชวิทย์จริตรำ นายวีรภาพบำรุงวัด นายศิรดนัยสิริรำ นางสาววิภาดาอโรคา นางสาวสลิสาแซ่แต้ และนางสาวสุดารัตน์ขนายรำ